สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน อันนี้ก็เย็นมากเลยนะคะ หกโมงแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกน้อยเนาะ ไม่ตกเยอะ กูรูก็มาตัดใบถั่วนะคะ ถั่วค้างใหม่ของเรากำลังจะออกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ถั่วค้างใหม่ กำลังจะออกผลออกลูกให้เราจะได้เก็บได้ขายเลยนะคะพี่น้อง อันนี้กูรูก็มาตัดใบมันนะคะ ใบมันเยอะใบมันหนาเนาะ กูรูก็ตัดมันนะ มันก็พอจะมีลูกให้เราแล้วนะคะ พี่น้อง รุ่นแรกเลยนะคะเนี่ย ใบบวบกูรูก็ตัดนะคะ ตัดทั้งใบถั่วใบบวบเนาะ บวบก็สวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า กูรูก็ตัดใบมันทิ้งเนาะ ยอดมันก็สวยเยอะมากเลย ถั่วกำลังจะมีลูกให้เรา อันนี้มันเป็นหงิกๆงอๆเนาะ ข้างในมันก็เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ใบมันนะเป็นสนิมเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ กูรูก็ไม่ได้มาพ่นน้ำหมักอะไรเลย ไม่ได้มาดูแลเลยนะคะ ดูผักของเราบวบของเราสิคะ มีแต่รูเนาะ เนี่ยทางนี้กูรูยังไม่ได้ตัดใบมันนะคะ ตัดแต่ฝั่งทางโน้นอยู่ ฝั่งโน้นข้างนอกโน้น แล้วก็ตัดมาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะตัดนี่ไปอีก กำลังจะตัดถั่วใบถั่วฝักยาวของเราเนาะ กำลังจะออกลูกออกผลออกดอกให้เราได้เก็บขายแล้วนะคะ พี่น้อง ใบเยอะใบหนาเนาะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบของเรานะคะ พี่น้องจ๋า ตอนแรกมันก็เขียวงามอยู่นะคะ พอฝนหยุดปุ๊บ มันเป็นด่างเป็น <laughs> ยังไงไม่รู้นะคะ ใบมันนะคะ พี่น้องดูสิคะ วันนี้ จะพาดูมะละกอต้นนี้นะคะ มะละกอต้นเตี้ยเนาะ นี่ค่ะ กำลังจะออกลูก อันนี้เราไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นมาเองของมันตรงนี้ค่ะ อีกหน่อยก็ให้เราได้เก็บกินแล้วนะคะ พี่น้องจ้า ผักบุ้งแก้วของเราเมื่อวานกูรูก็เก็บเนาะ ฟักทอง น้ำแช่มัน วันนี้มันก็ดีขึ้นแล้วฝน ฝนหยุดวันนี้เนาะ อันนั้นน้ำแช่นะคะ เหลืองหมดเลยจะตายแล้วนะคะ พี่น้อง แตงวันนี้เรายังไม่ได้เก็บมันเลยนะคะ ก็มีสวยๆอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะตัดใบบวบใบถั่ว ให้เสร็จก่อนมืดนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ